วันนี้
งานได้แล้วนะ นะคะ
อ่า
อ่าวันนี้ก็วันนี้ก็เป็นงานคริสเอ็กกับทฤษฎีสีชมพูนะคะก็ได้มาเจอกับแฟนๆใช่ทุกคนแล้วก็มีกิจกรรมก็คือมี
ใช่ค่ะ
fansign ด้วยสำหรับทุกๆคนที่
มี ส่ง photo แล้วก็เซ็น
ใช่แล้วก็มีเอ่อถ่ายรูปสองต่อหนึ่งค่ะก็ได้มาเจอกันแบบใกล้ๆหลังจากที่ไม่ได้เจอกันแบบนี้ก็
ใช่ค่ะ
นานเนาะตั้งแต่ handshake รอบที่แล้วเลยค่ะใช่
ใช่ อ่าฮะ
มีกิจกรรมกับแฟนๆบ่อยๆขนาดนี้แอบเจอ moment หรือแฟนๆอะไรที่แบบพูดอะไรแล้ว touch ใจเราบ้างไหมคะ
โหหนูแค่รู้สึกว่าพี่ๆมาหาพี่ๆคอยอยู่ข้างๆแล้วก็รู้สึกว่าเขา
อืม
support เราตลอดอย่างเงี้ยค่ะก็ใจฟูมากๆอยู่แล้วค่ะประทับใจใช่
ใช่เหมือนได้รับพลังบวกบางอย่างมาครั้งที่ได้เจอค่ะ
ใช่แล้วเราก็พร้อมที่จะส่งพลังบวกให้เขากลับไปเหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วปกติอย่างเงี้ยเวลาเรามาเดินที่แบบอ่ะคริสอะไรเงี้ยเราแบบว่ามีแบบมีแบบเครื่องสำอางที่เป็นแบบว่าพิเศษที่ชอบเป็นพิเศษแบบเฮ้ยเห็นแล้วต้องซื้อตลอดเลย
อ๋อ เห็นแล้วต้องซื้อตลอดใช่ไหมคะน่าจะเป็นของฟรีน่าจะเป็นน้ำหอม
อืม
เพราะว่าเวลาเห็นตัว tester วางเรียงกันเนี้ยค่ะต้องแบบขอสักหน่อยขอสักก็ฉีดฉีดฉีดแล้วก็
เพราะพี่ฟรีนเป็นคนชอบน้ำหอมอืม
ดม ใช่แล้วพอพอดมปุ๊บอุ๊ยหอมจังซื้อสักหน่อย <laughs> อะไรเงี้ย
ของเบคช่วงนี้ก็เป็น skincare แหละเป็นพวกมอยเจอไรเซอร์โทนเนอร์อะไรต่างๆที่แบบเออมารักษา
อืมอืม อ่า
ผิวเรา
โอเคใช่ค่ะ
แล้วช่วงนี้ทำงานหนักกันขนาดนี้แบบว่าดูแลผิวหน้ายังไงบ้าง
โอ้ก็จริงๆอีกอีกหนึ่งสิ่งที่ฟินต้องซื้อในคิสก็คือเอ่อ
อืม
remover ค่ะคือเพราะว่าพวกเราแต่งหน้าทุกวันจริงๆแบบใช้หน้าหนักมากค่ะอันดับแรกก็คือจะต้องล้างหน้าก่อนให้สะอาดค่ะแล้วก็ถึงจะได้เดินไปซื้อมอยเจอไรเซอร์กับน้องใช่แล้วก็บำรุงต่อไปเลย
อืม ใช่ใช่ เออ อันดับแรกคือห้ามขี้เกียจคือต้องต้องมานั่งอาเช็ดตา
ห้ามคิด <laughs> ใช่ค่ะ
แบบนี้แปลว่าบางทีมีการขี้เกียจใช่ไหม
ห้ามขี้เกียจ ใช่บางครั้งคือน้องก็จะแบบง่วงนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยาก
อยากถึงถึงห้องแล้วอยากนอนแล้วอะไรอย่างนี้
อยากนอน แต่แต่พี่ฟินก็จะเป็นสายแบบ ง่วงแต่ว่าต้องเอาออก
ต้องต้องเช็ดให้ออกจะไม่นอนอ่า
<laughs> ใช่ ต้องจะไม่นอนถ้าสมมติว่าหน้าไม่สะอาดก็คืออย่าเพิ่งเอาตัวเองเข้าไปในห้องอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เออเออเออ
ใช่
อ่ะงั้นเดี๋ยวให้ฝากกิจกรรมวันนี้หน่อยขอบคุณแฟนๆหน่อย
ค่ะก็วันนี้ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆนะคะที่อยู่ด้วยกันตลอด
อือหือ ที่มาหา
ทุกๆใช่ที่มาหาแล้วก็คอย support เราเสมอนะคะ Love you ค่ะ
แฟนๆหน้าจอด้วยนะคะขอบคุณที่ช่วยปั้นเทรนแล้วก็
ใช่ขอบคุณค่ะ ปั่นเทรนใช่
support ตลอดนะคะ
เห็นทุกอันนะคะ
ยับ
ซีรีส์ของเราสองคนกันบ้าง
ค่ะ
ยังไงอ่ะกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
ดีมากค่ะ
โอ้ดีมากค่ะ
เกินเกินคาดมากๆค่ะ
ใช่เรา ไม่คิดว่าจะ ได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากๆขนาดนี้ใช่ค่ะก็พอกลับไปอ่าน
ใช่ค่ะ
feedback ตอน อี พี หนึ่งก็จำได้เลยว่าแบบหนูไม่อยากนอนเลยคืนนั้นหนูแบบอยากนั่งอ่าน
ตีสามยังนั่งไถทวิตเตอร์อยู่เลย
<laughs> ใช่หนูจำได้ว่าวันนั้นตีสี่ก็ยังถ่ายทวิตเตอร์
อืม
ยังดูอยู่โอ้มีแต่คนชมแบบเออใจฟูเนาะเบกเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะแล้วก็วันนี้ อี พี สองค่ะก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงเหมือนกัน
อี พี สองก็มีอะไรติดตามเยอะมากๆเหมือนกัน ก็จะมีแก๊งเพื่อนคุณสามที่จะจะเข้ามา
เยอะมากค่ะ ใช่ วันนี้ก็จะมี อี พี สองใช่ไหมคะ ก็จะมีแก๊งคุณสามที่เริ่มปรากฏตัวแล้ว
เล่าเรื่องปมครอบครัว
ใช่มีปมครอบครัวเกิดขึ้นทั้งคุณหนึ่งแล้วก็คุณสองเลย ใช่ค่ะ ก็ต้องรอดูว่าเขาจะย้อนเอ่อ flashback ไปยังไงบ้าง ใช่ค่ะ แล้วก็ diversity เป็นไงคะวันนี้
ลาออกค่ะ
<laughs> อยู่ก่อนค่ะ
<laughs> ก็จะมีคนเสียน้ำตาหรือเปล่า
อ่า
เพราะอะไรก็ต้องรอติดตามนะคะ
ใช่
character ก็คือเหมือนมันต้องแบบต่อสู้กัน เลยไหมหมายถึงว่าแบบ
มัน
สองตัวละคร
ก็ไม่เชิงต่อต่อสู้ป่ะ
คือคือ
ก็ก็ต่อสู้แหละนิดนึง
มีความไฟท์แหละ มีนิดนึงแหละ แต่ว่าเราก็ยังให้เกียรติบอสเราอยู่ดีอ่า
ใช่เหมือนเหมือนเขาจะไม่ยอมในในในความเป็นตัวเองกันของกันและกันนะแบบ
อืม
เขาก็เก่งในในฐานะของเขาเราก็แบบเราก็เป็นเราเป็นบอสอะเรา
อ่า
เราอยากอยากอยากสั่งอยากอะไรนิดนึงแบบไม่ให้ผ่านเรายัง มันก็ต้องเหมือนเรารับความกดดันจากครอบครัวมาอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยจะต้องแบบ
ใช่
พูฟงานออกมาให้มันดีที่สุดอย่างเงี้ยค่ะถ้าอันไหนคอนเทนต์ไหนไม่เลิศไม่ผ่านเนี่ยเราก็จะไม่ให้ผ่านอยู่ดีใช่
ใช่คือคือม่อนจะเข้าใจ จะเข้าใจว่าอ่ะเขาเป็นบอส แต่ว่าถ้าเขาจะว่าเขาต้องมีเหตุผล
ใช
ม่อนม่อนจะหาเหตุผลของเขามาเสมอ
่ อืมอืมใช่ค่ะ
เรียกได้ว่า อี พี สองก็คือเข้มข้น
ค่ะ
เริ่มค่ะมาเริ่มเลยมาเริ่มมาแล้ว
ค่ะ
อี พี สองก็คือเข้มข้นค่อยๆไต่ระดับไปเรื่อยๆค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะเรียกได้ว่าเดี๋ยวมันจะมีเหตุการณ์ง้องอนกันเกิดขึ้นหรือเปล่า
อ่ายับใช่ค่ะ
มีมันคือการที่คุณสามอ่ะเขาไม่รู้ ว่าเขาจะทำอะไรต่อไปในการกระทำของเขาแล้วคือเขาอยากได้อย่างนั้นแหละแต่เขาทำออกมาไม่ถูก
เหมือนเขาไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ
มันก็เลย ใช่ไม่รู้จะใช้คำพูดยังไงไม่รู้จะใช้น้ำเสียงยังไงไม่รู้จะทำพฤติกรรมอะไรออกมาอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยแสดงออกไปอย่างที่จะเห็นคืนนี้ค่ะ
ใช่แต่น้องม่อนก็คือร้องห่มร้องไห้
ยังไม่หนักเท่าไหร่ปะอันนี้อันนี้ยังแบบ
ใช่ก็แค่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคุณสามต้องการอะไร
เออแบบใช่เหมือนแบบอยู่อยู่เราดูแลขนาดนี้แล้วแบบยังเป็นอย่างนี้คือเออ
อืมก็มีมีเล็กๆค่ะ
วันนี้จะอยู่ดูด้วยกันพร้อมกับแฟนๆหรือเปล่าคะ
วันนี้เหรอคะ อยู่แน่นอนทั้ง
วันนี้วันนี้ดู
ทั้งห้าทุ่มแล้วก็เที่ยงคืนแบบเวอร์ uncut ดูดูตลอดค่ะแล้วก็
ใช่ค่ะ
นี่เลยอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
ก็คงก็คงดูด้วยกันแหละค่ะ
ไม่รู้ น่าจะอยู่แหละค่ะอยู่
อ่าน่าจะอยู่ด้วยกันหรือเปล่าเพราะน้องไปถ่ายหนังตั้งหลายวันพี่ฟรีนไม่คิดถึงน้องหรอ
อ๋อ
คิดถึง
อืมเมื่อวานก็มีแบบว่าไลฟ์ที่ว่าพี่ฟรีนไปอัดเพลงเป็นไงคะพอไหมเพลงพอไหม
อ่าค่ะ I am your boss listen to me come closer ขอโทษนะ
มันเขินอยู่นะ <laughs> เอาดีๆ คือหนูอะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าณตอนนั้นที่เราอัดอัดอยู่อะอัดเพลงอยู่อะแล้วก็เห็นแล้วแหละว่ามีกล้องตั้งอยู่แต่ว่าหนูไม่รู้ว่าเขาทำอะไรนึกว่าอัดเบื้องหลังหรืออะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยพอเดินออกมาเออหมูแดงหมูแดงเอากล้อง
อ่า อ่า
live live หนูก็ อ๋ออ๋อ
เอาฟังฟังทั้งเพลงเลย
ทุกคนได้ยินหนูหมดเลยหนูก็แบบ โอเค เลิศเลิศเลิศ
เก่งเก่งแล้ว
<laughs> เราเสียงสดไม่ไหว
ดีแล้วเก่งแล้ว
พอไหมคะพอไหมคะน้อง
พอค่ะพอค่ะหนูชอบท่อนนี้ listen to me I am your boss
โอเคบอส
อ่าแต่พูดพูดถึงเพลงหน่อยเห็นว่าแบบว่าอย่างเพลงประกอบซีรีส์อย่างเงี้ยพวกคุณจะมี
ค่ะ
challenge หรือมีอะไรกันอย่างนี้หรือเปล่า
มีมี challenge เอ่อทฤษฎีรักนี้สีชมพูค่ะเดี๋ยวเราจะมีแบบ
อ่า ค่ะ ถ้าเต้น
เต้นกันนะคะใน TikTok ใช่
ยับทุกคนต้องไปเต้นกันเยอะๆนะคะม่วนจอยกันสนุก
บนจอ
ยับ
อย่างนี้เราจะเห็นแบบเพื่อนๆในค่ายคุณมาร่วมจอยในการเต้น
หยิบกินไปนานแล้ว
challenge หรือเปล่า
มีแน่นอน
มีแน่นอนมีแน่นอน
ทุกคนในค่ายจะต้องเต้นได้และทำได้เพราะว่าตอนนี้เริ่มเริ่มเป็นคุณครูสอนเต้นละ
งั้นงั้นให้พี่ฟรีนกับยายน้องชวนแฟนๆมาเต้นหน่อยสิ
ค่ะก็ฝากเพลงของพวกเราด้วยนะคะทั้งคู่แล้วก็
ค่ะทฤษฎีรักนี้สีชมพ
ใช่แล้วก็มา
ู
enjoy มาม่วนจอยกันมาเต้นกันตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ค่ะ So we're gonna have a challenge, a TikTok trend dancing challenge.
yeah
So don't forget to join us. A lot of you guys can't wait to watch it.
อือหือ
อ่ะสุดท้ายให้ทั้งคู่ฝากซีรีส์เลย
ค่ะ
ค่ะก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะให้กับทุกๆตัวละครแล้วก็มาลุ้นกันว่าแต่ละ อี พี เนี่ยเส้นเรื่องเขาจะดำเนินไปยังไงบ้างนะคะก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะทุกวันเสาร์นะคะห้าทุ่มค่ะทางช่องสามกดสามสิบสามค่ะ
ถ้าดูไม่ทันนะคะ ก็ดูได้ที่ช่อง YouTube Idol Factory นะคะตอนเที่ย่งคืนค่ะ
ใช เที่ยงคืนค่ะแบบเวอร์ uncut ละเอียดขึ้นแล้ว
ค่ะ
ใช่ค่ะน้องฝาก inter fan นะคะ
ได้ค่ะ So uh, don't forget Gap the series tonight at eleven p m. Thai time on Channel three and then midnight on channel YouTube Idol Factory, but uncut version.
Yeah, thank you.
Thank you.
บ๊ายบายค่ะ อินเสิร์ตค่ะ
ขอ insert แบบโชว์เต้นหน่อยได้ไหมท่อนหนึ่ง อ่ะค่ะได้ไหมอ่ะอ่ะรับพร้อมกัน